นี่ ตี ตีเข้าไป ตี เฮ้ย
เฮียหมูจ๋า เหมียวขอข้าวไข่เจียวหมูสับจานหนึ่งนะจ๊ะ
ไข่เจียวหมูสับไม่มีจ้ะมีแต่หมูน่ารัก
น่ารักตายปัญญาอ่อน อุ้ย น่ารักจ้ะน่ารักมาก เฮียหมูจ๋าเฮียหมูทำอะไรก็ได้นะจ๊ะที่เฮียหมูทำให้ได้
ไอ้เหมียววันนี้มันไปโดนของอะไรมาวะ
ข้างบ้าน เมื่อวานอ้าวเหมียว <laughs> มานั่งทำไมคนเดียวที่นี่จ๊ะ
นั่งรอนะยาวมึงจ๊ะ
เหมียวเอ้ยอย่าพูดชื่อนี้ได้ไหมชื่อนี้มันสูงเอาไว้บนหิ้งบูชาไปแล้ว <laughs> เฮ้อว่าแต่ว่าหน้าหมองๆมีอะไรมาเหรอจ๊ะเนี่ย
เรื่องของพี่ฮาดจ้ะ
ตายแล้วเหรอ
ไม่ใช่ คือก็พี่ฮาดเขาให้เหมียวอะทำอะไรก็ไม่รู้อะพี่เลน พี่เลน
เหมียว เหมียว พี่ฮอดของเหมียวเนี่ย ให้เหมียวทำอะไรอะถึงพี่เลนพี่เลนเนี่ย
คือว่าพี่ฮาด เขาให้เหมียว ทำ แกงเขียวหวานให้แม่เขากินนะจ๊ะ
โอ้โห แม่ พี่เลนตรงไหนเนี่ยแกงเขียวหวาน
เฮียหมูจ๋า เฮียหมูสอนเหมียวทำแกงเขียวหวานหน่อยนะจ๊ะ นะ
อย่ามาทำเป็นมีน้ำตาเพื่อมาต่อรองหัวใจ ไม่มีทาง
เฮียหมูจ๋าว่าเฮียหมู จะสอนเหมียวไหมจ๊ะ
สอน ไม่
เฮ้ย ไม่ปฏิเสธใช่ไหมจ๊ะ ขอบคุณมากนะจ๊ะเฮียหมูถ้าอย่างนั้นนะเหมียวไปละ
เฮ้ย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 พี่โต ช่วยแก้เชือกให้ที ฉันถูกมันมัดมือชกอ่ะ ดีเร็ว
แหมน่าสงสารเว้ย
อุ้ยเจ็บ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 
อ้าวแก้แล้ว
คอยยังชั่ว
เฮ้ย ไอ้หมู แกต้องสอนไอ้เหมียวนะเว้ย
สอนทำไม
เอาหูมานี่ นี่กูยังไม่ได้พูด
เขาจักกระเดียมา
ฉันมีวิธีแก้เผ็ด ไอ้โอ้ my god ได้แล้ว
เหรอ ทำยังไง นี่
เย้ ใครดูนะไอ้หมูนะ กูจะล่อเหมียว
เฮ้ย
จะมาเฮ้ยอะไร ล่อรอออกจากร้านเนี่ยแกจะได้เอาปลาร้าเนี่ยไปใส่ไอ้หม้อแกงเขียวหวานได้ไง
ฉันว่าใส่อย่างอื่นดีกว่านะ เสียดายปลาร้าว่ะ
จะมาขี้เหนียวอะไรแค่ปลาร้าวะ นะ เราจะไปก่อน
ตามแผน
เฮ้ยไอ้หมูเอ้ย <laughs> เดี๋ยวฉันจะเอาของไปให้แม่เยาก่อนนะเว้ย <laughs>
เฮียหมู ทำไมแกงเขียวหวานเฮียหมูเนี่ยถึงเผ็ดอย่างเงี้ย
อ้าว ก็นี่มันแกงเขียวหวานไม่ใช่แกงจืด
แต่แกงเขียวหวานมันก็ต้องหวานสิมันจะเผ็ดได้ยังไงอ่ะ
งั้นก็เติมน้ำปลาไปก็แล้วกันจะได้หวานขึ้น
เออจริงด้วย เฮ้ย ต้มน้ำปลามันก็เค็มสิมันจะหวานได้ยังไงให้เฮียหมูหวายง้อแน่
ใช่ฉันน่ะมันคนโง่ถ้าฉลาดนะก็คงไม่หลงกลมาสอนแกขนาดนี้หรอก
เหมียวเหมียวเว้ยเหมียว เหมียวปากซอย มีคนโดนรถชนนะเหมียว
อ้าวแล้วมาบอกฉันทำไมอ่ะฉันไม่ใช่หมอนี่
ไอ้คนที่โดนรถชนอ่ะพี่ฮอดไง
ก็ช่างมันดิ
โอ้โห แผนของพี่ตู้นี่เยี่ยมมากเลยสามารถหลอกมารพยูนออกจากร้านไปได้ เอ้ย มึงเอ้ย คำก็บ่อยสองคำก็บ่อย ทีนี้ละมึงเสร็จกูแน่ไอ้กัปตันฮุกว้า
ไอ้หมู นี่ปลาร้าไม่ต้องใส่กันน้ำลายมึงเต็มหม้อแล้ว โอ้ย เอาปลาร้าใส่ที่อยู่ไหนปลาร้า
ซื้อมาไว้ไหนวะ
เอา
อ๋ออยู่นี่
โอ้โห
นี่อาตุ ใส่กี่ตัวบอกมา
โอ้โหปลาร้านี่กลิ่นแรงมากตัวเดียวพอ
ตัวเดียวเอง
เออ
ได้อดใจรอสักครู่
โอ้ my god
ว้าย
เฮ้ย นี่พวกยูกำลังทำอะไรอยู่เนี่ย
กำลังกระโดดตบกันอยู่
เฮ้
นี่
เฮ้
กระโดดตบ
No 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 กระโดดตบเขาไม่ได้ทำอย่างนั้นกระโดดตบเขาทำอย่างนี้นี่ดูกระโดดนี่เขาทำอย่างนี้นี่นี่นี่แล้วตบเขาทำอย่างนี้นี่
โอ้โห โอ้ย มันหยาบกันมากไปหน่อยแล้วถ้าอย่างนี้ก็ต่อยกันดีกว่า นี่ตาย ไอ้ ตาย ตาย แน่จริงมึงปล่อยกูเซ่ปล่อยกูปล่อย
เดี๋ยวไม่ต้องไอ้หมูเดี๋ยวเสียงานใหญ่หมด
เดี๋ยว
ทำงานใหญ่เนี่ยมันต้องใจนิ่งๆเข้าไว้
แล้วอยู่มาเกี่ยวอะไรด้วยฮะไอ้แก
ใจนิ่งๆ โอ้โหเรียกไอ้แกขึ้นเลยกู มึงเอายังไงอ่ะ
อยู่เข้ามาไอ้
มาสิ สอง
ที่หล่อที่สุดประเทศไทย
สอง
เฮ้ยเฮ้ย
สู้มาแก
หยุด กัดกันอย่างกับหมา
อ้าว
ยอเย็น ตามสบาย
อาโต๊ะ ฉันไม่เห็นศพพี่ฮาดเลยอะ เฮ้ย พี่ฮาด
โอ้โหเหมียว พี่ห้าเนี่ยรอเหมียวนานมาก
ไอ้สตรอเบอรี่ มึงอะเพิ่งมาเมื่อตะกี้เนี่ย
หุบปากไปเลยบอย
โอ้ยเดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวโดน
เหมียวอะมาหัดทำแกงเขียวหวานจ้ะเพื่อที่จะเอาใจพี่ฮาดไงเพราะว่าเป็นของโปรดของแม่พี่ฮาดยังไงล่ะจ๊ะ ถ้าอย่างนั้นน่ะเดี๋ยวเหมียวมาเอาให้ชิมนะรอแป๊บเดียว
โอ้เหมียวไม่ต้องลุกมาร้านของเฮียหมูเดี๋ยวหมูจัดให้ มาแล้วครับแกงเขียวหวาน
ชิมเลยจ้ะพี่ฮาดตักเลย
ไม่เล็กไปเหรอเหมียว
ล้อเล่น
เอาละเอาละ
ชิมเลยพี่ฮาด
เอา
แน่ใจนะว่ากินได้อะ
กินได้เซ ถ้ากินไม่ได้ไอ้เหมียวเนี่ยเทให้หมากินไปนานแล้ว
กินก็กิน
ชิมเลยจ้ะ
แน่ใจนะว่าอาหารร้านนี้สะอาดอ่ะ
พี่ฮาดน่ะพี่ฮาดพูดอย่างเงี้ยแสดงว่าไว้ใจเหมียวใช่ไหมดีเททิ้งไปเลยไปไม่ต้องกินแล้ว
เอาพี่ฮาดกินแล้วกินแล้ว
เย้ ไอ้หมู
เป็นยังไง แกงเขียวหวานสูตรพิเศษเป็นไงไอ้กัปตันฮุก หน้าเบ้เลยเห็นไหม
อร่อยมาก
เฮ้ย
อร่อยจนนี่หาดน้ำตาไหลเลยอ่ะ
เฮ้ย มันอร่อยไปได้ยังไงวะ
อ้าวอาตุ พูดอย่างนี้เนี่ยไม่อยากจะมีหัวเอาไว้ตั้งบนคอเหรอ
โอ้โห คมมากเลย
ไม่ใช่ ก็ฉันใส่ปลาร้าไปต้องถุงหนึ่ง
โอ้ย
โอ้ my god ปลาร้า รู้งี้กินนานแล้ว
โอ้ my god กินใหญ่เลย
อร่อยมาก
โอ้ my god.